สายน้ำเจ้าพระยา เป็นประจักษ์พยานถึงการพัฒนาทางเศรษฐกิจของแผ่นดินไทยมาทุกยุคทุกสมัย นับจากสำเภาจีนจนถึงปรากฏการณ์เรือสินค้าของชาวต่างชาตินับร้อยลำเต็มท้องน้ำ อันเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงเศรษฐกิจระลอกใหม่ที่เริ่มขึ้น เมื่อไทยต้องทำสนธิสัญญาเบลริงกับอังกฤษ จนถึงสนธิสัญญาทางการทูตและการค้ากับประเทศอื่นๆอีกแปดประเทศ ผลของสนธิสัญญากระทบต่อเนื่องมาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการผลักดันให้ระบบเศรษฐกิจของสยามเชื่อมต่อกับเศรษฐกิจโลก ที่สำคัญพระองค์ทรงตระหนักว่าระบบการจัดเก็บภาษีโดยเจ้าภาษีนายอากรยังไม่มีประสิทธิภาพและขาดเอกภาพ ทำให้การจัดเก็บภาษีมีการรั่วไหลทั้งปัจจัยภายในและภายนอกที่รุมเร้า ทำให้ทรงแก้ปัญหาด้วยการปฏิรูประบบการคลังและเศรษฐกิจครั้งสำคัญ ทรงโปรดให้จัดตั้งองค์กรหลักทางด้านการคลัง เริ่มจากหอรัษฎากรพิพัฒน์ ตั้งแต่ต้นรัชกาลเพื่อรวบรวมภาษีอากรทุกชนิดเข้าสู่ส่วนกลาง ต่อมาทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติกรมพระคลังมหาสมบัติ และยกฐานะเป็นกระทรวงพระคลังมหาสมบัติเพื่อจัดเก็บภาษีอากรและบริหารการเงินแผ่นดินตามงบประมาณประจำปี ทำให้ฐานะการคลังของประเทศมีความมั่นคงขึ้นเป็นลำดับ นอกจากนั้นทรงโปรดให้กำหนดมาตราเงินใหม่เหลือเพียงสองหน่วยคือ บาทและสตางค์ จะตั้งกรมธนบัตร มีการออกธนบัตร ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท จนถึงการจัดระบบแลกเปลี่ยนจากการอิงโลหะเงินมาอิงทองคำเป็นครั้งแรก ขณะเดียวกันก็ส่งเสริมคนไทยให้เลิกการพนันโดยการยกเลิกอากรบ่อนเบี้ย และทรงส่งเสริมให้รู้จักการออมโดยทรงตั้งธนาคารพาณิชย์แห่งแรก คือแบงก์สยามกัมมาจล หรือธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนในปัจจุบัน ด้วยพระวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจที่กว้างไกล ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของข้าวไทยที่มีปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นลำดับที่หนึ่ง จึงทรงมุ่งส่งเสริมการปลูกข้าว ตั้งแต่การจัดประกวดพันธุ์ข้าวไทย การปรับปรุงระบบชลประทาน รวมถึงการบุกเบิกเส้นทางการคมนาคมและพื้นที่เพาะปลูก จนเกิดเป็นเมืองแห่งการผลิตข้าวเพื่อการส่งออกที่สำคัญอย่างเมืองธัญบุรี ยิ่งกว่านั้น ด้วยความสัมฤทธิผลของพระบรมราโชบาย การเลิกทาสและระบบไพร่ ได้ก่อให้เกิดชาวนารายย่อย ซึ่งมีโอกาสมีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดิน และช่วยกันบุกเบิกพื้นดินที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจนกลายเป็นทุ่งข้าว จนทำให้เศรษฐกิจการค้าขายในรัชสมัยของพระองค์มีความเจริญรุ่งเรือง การปรับเปลี่ยนระบบการค้าขายที่เข้มแข็ง มิเพียงพลิกสยามแผ่นดินในรัชสมัยของพระองค์สู่ความมั่งคั่ง แต่เป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจการคลังและเกษตรกรรมที่เป็นรากฐานให้รัฐนาวาไทยพัฒนาและธำรงอยู่ตราบจนปัจจุบัน